นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องภูน้อยร้อยตีนนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่น เกมรถถังอันนี้ครับอยากให้เล่นคันไหนก็เลือกมาบอกได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะ เอาเป็นคันนี้นะครับคันนี้มันโกงมากนะครับคันนี้โคตรโกง โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีอาล้างรถอยู่ ครับเดี๋ยวขับไปอีกนิดนึง ไม่โดนครับ <coughs> ก็ถ้าผมไม่พูดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าต้อง <laughs> มันตั้งใจเล่นอุ้ย กดผิด แต่ก็โดนอยู่นะครับ โอเคให้พี่แกขับขึ้นมาหน่อย อุ้ย โอเคครับเดี๋ยวขับขึ้นไปหน่อย ขับเข้าไปปืนจ่อปุ๊บยิงเลย ขับช้าๆนะ ตาย <coughs> นี่ครับบอทมันก็จะเล่นประมาณนี้ครับผมไม่รู้ว่าผมเจอบอทหรือว่าเจอคนนะแต่ทุกครั้งที่เล่นก็มันก็ชอบเล่นกันแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะ บอทมันในนี้ เฮ้ยขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้หน้าจอดับเอง ปิดเน็ตไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมขอปิดเน็ตก่อนนะ ออก มันให้ผมเล่นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปเลยกันต่อเลย อุ้ยผมโดนด้วยนะครับ รู้สึกว่าพี่แกก็จะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ จะยิงสุ่มนะคราวนี้ ให้หย่อนระเบิดลงไปเลยไหม ยิง ตาย อึ๊บ อะไร ถ้าผมยิงไม่โดนก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมสุ่มยิงเอา ระยะนี้ผมไม่โอเคจริงๆโอเคผมได้ airdrop แล้วครับทุกคน โอ้มันยิง airdrop ผม สวย ประมาณ 99 99ไม่น่าโดน ประมาณ 98 โอ้ยโดนอยู่นะครับ ตายเลย โอเคครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะครับ เข้าไปโหลดได้นะครับ ใน Play Store พิมพ์ว่าเกมรถถังนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะอ่อนให้ คนเล่นไม่เป็นหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอา รถเอากระจอกกระจอกไปเลยครับ ผมจะเอารถกระจอกกระจอกนะ โอเค ต่อให้พี่แกแล้วกันนะ ไม่โดนนะครับ ระยะไกลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ยิงโดนหมด แต่ว่าทำไมคราวนี้ผมมันยิงไม่โดนวะ ขยับเข้าไปอีกนิดนึง โอเคโดนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคพี่แกจะเล่นระยะนี้กับผมนะ จะเล่นแบบนี้จริงๆเหรอพี่ โห พี่ยังไม่โดนหรอกนะ อ๋อมีเพลงให้ฟังก่อน <laughs> โอเครถถังพี่แกมันมีรถนี่ ให้ดูด้วย ยิงได้ บุ้ม ตาย <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเรารักษาตัวเองด้วยนะครับ โอเค เนี่ยพี่จะเข้ามาใกล้ผม อุ้ยผมเลือดผมลดเยอะมาก ผมจะไม่ไปเก็บไอ้ดับนะ ถามว่าผมใช้อะไรถ่ายใช้โทรศัพท์ครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ลูกพี่แกจริงจังมาก ผมก็จะจริงจัง โอเค ตาย เนี่ยขนาดผมใช้ลูกกระสุน นี่ขนาดผมแบบไม่ได้จัดทุอะไรอลังการขนาดนั้นนะ ก็ยังชนะเลย ไปดูก่อนมีอะไรมาใหม่มั่ง เนี่ยผมก็ได้เล่นลงแรงผม ไม่น่าได้ผมเอาไอ้รูๆนี่ไปดีกว่า เนี่ย เอาขนาดไปดี ปืนไฟเลยไหมเอาปืนไฟไปเล่นดีกว่า ไป โอ เค เรียบร้อย ตาย คู อันนี้โอเคมากเลย อุ้ย ไม่ตายนะ อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ รถลอยเลยครับฝั่งพี่แกลอยเลย ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยผมเกือบตาย ผมเกือบตายเฮ้ยดับมาลงมาตรงผมโอเคสวย นี่เป็นรถถังยิงนะ ยิงไปใส่ ยิงไปพี่แกเลย แหวแหว แตกแตก เห็นไหมครับตายเลย ผมชนะขาดเลยครับอย่างนี้ ก็บอทกากๆนะครับมันสู้ผมไม่ได้หรอก เปิดปืนนี่เป็นควันขึ้นเลยนะครับ เอาขนาดเดียวเอาสีฟ้ามั้งเนาะ ร้ายไม่เคยเห็นทุกคนเล่นเลย ระยะไกลระยะนี้โอเค ระยะเผาขน อันนี้นะมันเป็น ลูกกระสุนนะเนี่ยลูกกระสุนน้ำ โคตรแรง เดี๋ยว กลับไปตรงนี้ครับ โอเคเอากระสุนไหนดี อันนี้มันใกล้ เราต้องการอันไกลนะไกลอันนี้นะอันเดิมแล้วกันนะ อ่อนให้เด็ก ผมไม่โดนเลย
Not affected.
เลือดเขาเยอะกว่านะครับ อ๋อพี่แกอุ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเค อันนี้โอเคเหลือเฟือมาก ชนะแน่นอนครับ
Can't move. Fuel has ended.
เพราะไม่น่าโดนนะเฮ้ย โอเคได้อยู่ ก็เล่นไม่โอเคนะ ปึ๊บ เดี๋ยว แป๊บนึง โอเคไปเริ่มกันเลย ใช้ปืนระยะใกล้อุ้ย ยิง โดนไปครึ่งนึงครับ ปึ๊บ โอ้โหโดนครับ เสียงลั่นไปหน่อยเสียงลั่นไปหน่อย ไม่น่าโดนนั่น ผมว่าแล้วเชียว เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะตอนนี้เขาเดินไปไหนนะ เอ้ยมันยังเดินหน้าได้นี่หว่า บอทมันเล่นอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ตายคู่เลยมึงทีนี้ อ้าว สรุปใครชนะนี่ อ๋อผมแพ้ ก็โอเคอยู่นะได้100โอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะเล่นต่อเลยเอาคันไหนไปดี คันนี้คันนี้ สวย จะไล่ไปเลยครับเรียงคันไปเลย อาวุธอันนี้ไม่ค่อยโอเคเลย ไป อุ้ยอะไรอ่ะผมยิงโดนแล้วอ่ะ ผมยิงโดนปืนมาแล้วอ่ะ คืออะไรครับท่านผู้ชม แล้วมันอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยระยะนี้โอ้โห มานี้โอเคไหม ยิง สวยสวย เก็บ เก็บ โอเคยิง อุ้ย โอเคอยู่โดนอยู่โอเคโดนเขาอยู่นะครับโดนพี่แกอยู่โอเคสวย ยิง พี่แกพยายามหลบผมนะครับแต่ยังไงก็หลบไม่พ้นนะ โอ้ยผมแตกอ่ะ ผมเลือกที่จะไม่สู้นะ ผมปิดเด่นจังวะปิดแล้วครับ ผมแพ้หลายรอบแล้วผมเอาจริงละ ถ้าเกิดว่าคันไหนแพ้นะ ถ้าเกิดว่าคันไหนแพ้นะ ผมจะเอาคันนั้นเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะชนะนะโอเคไหม โอเค เล่นไปเรื่อยๆเลย อึ๊บ โอเคเดี๋ยวดูสิ เฮ้ยมันคันเดียวกันเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยมันคันเดียวกันเลยครับ โอ้ยเลือดลดนะครับ ยิงโดนยิงโดนแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้โหไม่โดนเลย ไม่สวยเลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรื่อยๆเลย พี่เขาจะไปไหนวะน่ะ ตาย โหโดนวัว ถ้าเจ้าของวัวรู้นี่โดนด่าตายแน่ๆ เรียบร้อย เลือดลดไปครึ่งหนึ่ง ดูกัน ยิง ตูม โอ้ยโอ้ผมโดนอ่ะ โอเคเดี๋ยว ตาย ฟ้าผ่าตายไปเลย ฮ่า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  ยังไงก็ชนะผมไม่ได้ แต่เมื่อกี้ทำไมเราตายวะ <laughs> เกมที่แล้ว โอเคเดี๋ยวต่อเลยนะ เอาคันไหนดีทุกคน คันไหนผมยังไม่ได้เล่น เราจะเล่นเลือกคันนี้นะครับ คันใหม่ของผมเลย เป็นลูกรักของผมเลยก็ว่าได้คันนั้นนะ เพราะว่าการควบคุมนิ่งมากเลย โอเค สวยอุ้ยไม่สวยละอย่างเงี้ยไม่สวยแล้ว มารีสวยไม่สวย ใครรู้จักมารีบ้างครับ อยากต่อยมารีครับช่วยมาบอกมารีหน่อย อยากเล่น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  ผมอยู่สระบุรีนะผมไปไกลไม่ได้ อุ้ม ตาย ตาย ผมตายว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวขับไปแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห สุดว่ะ คันนี้ของจริงนะ
Special cargo is picked up.
มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ตาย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  หืม หืมหืม อุ้ย โอ้โห น่าจะดับอีกแล้ว สวย ยิงทะลุไปแบบนี้แหละ โอเค <coughs> โอ้ยผมแตก เอ้า เอ้าอย่างวะ ตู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  ตาย เจ็บ เราต้องมีสติในการเล่นนะ ไม่ใช่แบบจะหัวร้อนนะ โอเคครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ